ก่อนหน้านี้นะคะทางปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ตนายสุทัศน์นิยมไทยก็สั่งการให้ปศุสัตว์อำเภอทั้ง 3 แห่งไปตรวจสอบปางช้างในพื้นที่ค่ะทั้งตั๋วรูปพรรณไมโครชิปช้างถือว่าเป็นการตรวจ นอกวงรอบนะคะโดยปางช้างของนายเดวิดขออนุญาตใช้รูปแบบบริษัทและใบอนุญาตปางช้างที่กำลังจะสิ้นสุดในวันที่ 15 มีนาคมนี้ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของเทศบาลตำบลเชิงทะเลจังหวัดภูเก็ตค่ะเฉพาะจังหวัดภูเก็ตเนี่ยพบว่ามีปางช้างอยู่ทั้งหมด 42 แห่งและมีช้างที่อยู่ในความดูแล 321 เชือกค่ะ
นายสิริศักดิ์ร่วมพัฒนานะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ซึ่งดูแลช้างในศูนย์โคชศึกษา เปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยมีช้างมากกว่า 60 เชือกที่เดินทางไปรับจ้างในแหล่งท่องเที่ยวทั้งที่จังหวัดระยองพัทยาชลบุรีและจังหวัดภูเก็ตครับโดยราคาค่าจ้างควานและช้างเนี่ยรวมกันอยู่ที่เดือนละประมาณ 15,000 บาทถึง 20,000 บาทซึ่งช้างที่เดินทางไปรับจ้างส่วนใหญ่อายุไม่น้อยกว่า 15 ปีนะครับนอกจากค่าจ้างรายเดือนแล้วก็ยังได้เพิ่มค่านำเที่ยวอีกนาทีละ 1 บาทและจากทิปจากนักท่องเที่ยวต่างชาติพอรวมๆแล้วเนี่ยจะมีรายได้ราวๆ 20,000 ถึง 50,000 บาทต่อเดือนครับ
แต่ก็มีมุมมองอีกมุมหนึ่งนะคะที่มีข้อห่วงใยจากนายกสมาคมสหพันธ์ช้างไทยที่ระบุว่าปางช้างของนายเดวิดเนี่ยอาจจะเป็นการอ้างองค์กรที่ให้การดูแลช้างแต่แท้จริงแล้วเป็นการสร้างภาพเพื่อหวังผลทางธุรกิจเพราะว่าเท่าที่สังเกตมีช้างอยู่ในความดูแลเพียงเชือกเดียวเท่านั้นแต่ที่เหลือเช่าช้างมาเพื่อให้ดูมีช้างเป็นจำนวนมากจึงเรียกร้องไปถึงหน่วยงานภาครัฐนะคะอยากให้เข้ามาตรวจสอบและขยายผลไปถึงปางช้างอื่นๆค่ะ
ในเชิงของจำนวนช้างน่าจะมีเป็นพันเชือกนะครับที่อยู่ในสังกัดของกลุ่มธุรกิจอ้างอนุรักษ์โดยใช้ความ น่าสงสารของช้างเนี่ยมาเป็นตัวดึงรายได้จากชาวต่างชาตินะครับส่วนจำนวนผู้ประกอบการ ในตอนที่ผมเรียกว่าผู้ประกอบการเนี่ยก็คือคนลงทุนเนี่ยแหละที่มาทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นสัญชาติทางยุโรปหรือว่าสัญชาติไทยเองเนี่ยก็น่าจะมีประมาณถึง70รายนะครับผม แล้วคุณเดวิดก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในรายที่ถูกเปิดเผยยังมีอีกหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดทางภาคเหนือ ภาคกลางนะครับแล้วก็แม้กระทั่งทางภาคตะวันออกก็ยังมีองค์กรเหล่านี้แฝงตัวอยู่นะครับ
หัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์ช้างศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยให้ข้อมูลนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีช้างบ้าน 3,700 เชือกเกือบ 3,000 เชือกอยู่ในธุรกิจการท่องเที่ยวและในจำนวนนี้เนี่ยกระจายอยู่ในปางช้าง 233 ปางทั่วประเทศครับที่เหลือประมาณ 600-700 เชือกเป็นช้างลากไม้หรืออยู่ตามบ้านนะครับซึ่งปัจจุบันเจ้าของปางช้างที่เป็นเจ้าของช้างเองมีน้อยลงครับแต่จะมีคนที่มี พื้นที่เนี่ยมาจัดทำปางนะครับแล้วก็ทำการเช่าช้างไปอยู่แต่สถาบันคชบาลจะร่วมกับปศุสัตว์เนี่ยเข้าไปตรวจสอบปีละ2ครั้งแล้วก็เน้นความเป็นอยู่ของช้างเป็นหลัก
หลักๆเรายึดช้างเป็นหลักนะครับพอเรายึดที่ตัวช้างก็คือเราจะดูเรื่องสุขภาพช้างดูเรื่องของ สวัสดิภาพช้างนะครับแล้วก็ดูเรื่องความถูกต้องของการครอบครองช้างเพราะเวลาเราออกไปในพื้นที่เนี่ยเราจะออกร่วมกับทางปศุสัตว์ด้วยนะครับก็คือปศุสัตว์ก็ดูเรื่องการครอบครองช้างเรื่องตั๋วพิมพ์รูปพรรณ ดูเรื่องของไมโครชิปว่ามีการดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายไหมส่วนทางทีมของสถาบันคชบาลเนี่ยก็จะดูเรื่องสุขภาพ นะครับก็คือจะดูเรื่องการถ่ายพยาธิดูเรื่องการดำรงชีวิตของเขาในปางนั้นๆเนี่ย เป็นยังไงบ้างถูกต้องตาม สุขลักษณะไหมนะครับแล้วก็ลักษณะของกิจกรรมที่ทำเนี่ยมันเหมาะสมไหมถ้าไม่เหมาะสมก็ให้คำแนะนำแล้วก็ตรวจครั้งหน้าก็ขอปรับปรุงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แน่นอนคุณผู้ชมอาจมีคำถามว่าเช่าช้างมาทำธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยมันส่งผลกระทบกับตัวช้างหรือเปล่านะคะแต่ว่าทางคุณหมอต้อมยอมรับนะคะว่าถ้าไม่ให้ช้างมาอยู่ในธุรกิจท่องเที่ยวเขาทำงานอยู่กับช้างมาหลายสิบปีก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะให้ช้างไปอยู่ส่วนไหนถ้าจะเอาช้างไปลากไม้หรือว่าใช้งานตามบ้านมันก็จะไปกระทบกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพสัตว์แต่สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลคนที่เลี้ยงช้างและควานช้างให้สามารถอยู่ได้คู่กับช้างไปด้วยปัญหาตอนนี้คือจำนวนควานช้างและสัตวแพทย์ที่รักษาช้างลดลงไปเรื่อยๆควานช้างเนี่ยเขาจะรักแล้วก็ดูแลช้างซึ่งถ้ามีการเช่าช้างจริงๆตัวควานช้างเจ้าของช้างส่วนใหญ่จะไปอยู่กับช้างเหล่านี้ด้วยและสุดท้ายเขาก็จะเป็นคนที่ดูแลช้างของตัวเองไม่ว่าจะไปอยู่ที่ปางหรือศูนย์สุดท้ายก็จะเป็นการดูแลทั้งสุขภาพและสวัสดิภาพของช้างของตัวเองควบคู่ไปด้วยค่ะ